กับสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคนวันนี้ช่อง kookkaigaming ของเราก็มีเกมมานำเสนอกันอีกเหมือนเดิมเกมนี้ชื่อเกม Fishing Elite นะครับเขาเปิดในทดสอบอยู่ใน Play Store นะพี่น้อง ก็เป็นเกมตกปลานะ นี่ก็อยู่ในหน้าเกมนะบรรยากาศดีเลยนะดูดิโคตรเหมือนจริงอะ่ะ โอ้เป็นไงดูบรรยากาศวิวทิวทัศน์ไป ฟาบตีเบ็ดฟูดจุ๋ม นี่กอกุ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 เฮ้ย อ้าวโดนแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่วัด แล้วทำอะไรต่อ Tap to continue เยอะเข้าไปนี่ซ้ายขวา เฮ้ยทำอะไรให้เราสะบัดเหรอสะบัดคันเบ็ดเหรอ อ๋อจะหลุดไหมเนี่ย นี่ภาพสวยอยู่นะครับเนี่ย ได้ปลาอะไรมาเนี่ยโอ้โห เท่าไหร่เนี่ยเป็นไงเรา10 โลเลยเหรอ ใช้เวลา48 วินะจ๊ะ Great job โอ้โห นี่เราต้องสู้กับชาวบ้านเขาด้วยเหรอเนี่ย แหม หาทำเลครับโอ้โหโดดยงเย่งยงเย่งเลยปลา ไป ฟู ฟุ่ม เอาลึกๆสิ เป็นไงครับดูบรรยากาศใต้น้ำครับเป็นไง เหยื่อเราลุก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 นี่ ปั่นเหยื่อมาครับปั่นเหยื่อมา นี่ทำไมคู่ต่อสู้เรามี4ถ้วยแล้วเรายังไม่มีถ้วยเลยเนี่ย เราจะสู้เขาไหวเลยเนี่ย โอ้โหไม่มีปลามาดมเหยื่อเราเลยครับพี่น้อง อะไรกันครับเนี่ย โธ่ โอ้จนขึ้นเหนือน้ำแล้ว ไม่มีครับตีใหม่ นี่โอ้โหเยอะแยะเลย กูดจ๋อม นี่ไงนี่ไง ไปไหนหนู ไปไหนละจ๊ะไปไหนนี่ โอ้เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด เหนื่อยหรือยังจ๊ะเอ้ยเหนื่อยหรือยังจ๊ะนี่ ได้ไปอีกหนึ่งตัว โห9 โลเอง จัดต่อจัดต่อดูกันไม่มีตัวใหญ่ๆกว่านี้แล้วเหรอ เนี่ยมีเงาปลาเลยครับเนี่ยได้เห็นปลาไหม มีเงาปลาเลยนะจุ้ม สำหรับใครที่แบบชื่นชอบเกมแนวตกปลานะครับเนี่ยเกมนี้ก็ ถือว่ากราฟิกก็สวยอยู่นะครับพี่น้อง ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้ ไป ม้วนไปโหเราเพิ่งจะได้ตัวเดียวเองอะเนี่ยโอ้อะไรกันครับเนี่ย มันก็ไม่ได้ตกง่ายแรงนานครับไม่ใช่ตีไปแล้วปลากินเลยนะ แม่ นี่นี่ ตอดตอด งับที่งับที่งับที่จ้า นี่โดนเข้าไปอีกหนึ่งตัว นี่วัดหน่อย นี่ โอ้ เรียบร้อย อ้าวโดดโอ้โหนึกว่าได้แล้ว รับไปอีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ โอ้ได้3ถ้วยแล้ว ทัวร์วัน start open open new free ได้แล้วมั้งครับได้คันเบ็ดกับเหยื่อมานะ go fishing duel โอ้โหมีโอกาสโอ้โหปลา ยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อนะครับยังไม่ได้ลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะ มองดูได้ครับเบ็ด เราไม่มีเวลาไปตกปลาจริงก็มาตกในเกมนี่เลยครับเนี่ย เพลินๆนะครับอันนี้นี่โดนนี่ สนใจเหยื่อแล้วนักใช่ไหมโดนไปสิครับพี่น้อง นี่ แต่ผมไม่รู้ว่าแมปมันเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับเนี่ย แมปเนี้ยแมป ที่ตกปลาเนี่ย เอ้ย เรียบร้อย 10 โล ไหนเปลี่ยนเหยื่อได้ไหม นี่ครับเหยื่อเรามีนี่ ติดตั้งเลย equip ไปเลยครับ นี่คันเบ็ดได้ไหม นี่เปลี่ยนคันดูดิครับ ไป โอ้ โห โอ้อันนี้เป็นเหยื่อลอย อ๋อมีแบบเหยื่อลอยเหยื่อจมด้วยครับเนี่ย อ๋อ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ปลาดุกใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ปลาดุกหรือเปล่าเห็นเป็นหนวดหนวดฟ้าบ นี่2 โล Blue Catfish นี่ปลาดุกจริงด้วย ทางนี้ไม่มีปลาเลยมีแต่อยู่แต่แถบนี้ ตีอีกสักทีฟัม เหยื่อลอยครับนี่ เรียบร้อย ไป ปั่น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  เรียบร้อยตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยโอ้15 โลครับ เอาตีไปต่อ ก็เล่นได้เพลินๆนะครับสำหรับเกม ตกปลาแบบนี้ จบไปอีกหนึ่งบท ก็ว่าด้วย เดี๋ยวไปเข้าไปดูครับ achievement นี่ครับอะไรสำเร็จเราก็เคลมไปครับเคลมได้เพชรนะได้เพชรนะพี่น้องเขาก็แจกเพชรแล้วนะ นี่รับไปเพชร20 20เข้าไปดู Fish Book หนังสือปลาเรานะ นี่แล้วก็มีปลาดุกเราปลาดุก นี่ปลาที่เราไอ้นี้ได้ที่ตกมาได้นะพี่น้อง นี่ได้เหรียญมา โอ้มีคนอันดับหนึ่งด้วย อ๋อนี่ครับนี่ มี เปลี่ยนได้อยู่นะครับฉากเนี่ยมี แต่ตอนนี้มันล็อกอยู่อะของเรา ไม่รู้ปลดล็อกยังไงดี น่าจะต้องเล่นไปเรื่อยๆหรือเปล่า ครับก็นะมาแนะนำกันนะประมาณนี้นะครับพี่น้อง กับเกมตกปลา ดูตั้งค่าซิมีอะไรบ้าง ตั้งภาพนะครับนี่มีตั้งสั่นตั้งอะไรด้วยนะ กับฟงกราฟิก เนี่ยก็บรรยากาศโอเคเลยสวย ในกระเป๋าก็จะมีเนี่ยพวกนี้ พวกเหยื่อพวกอะไรเนี่ยแต่นี้เรายังไม่มีนะเราเพิ่งมีแค่2ชิ้นเอง คันเบ็ดก็มี นี่ครับเนี่ย น่าจะต้องซื้อนะพวกนี้ คาดว่า นี่ครับคันเบ็ดก็เยอะ ครับก็เอามาแนะนำกันนะครับเนี่ยเกมตกปลาถ้าใครชื่นชอบก็ ไปโหลดมาทดลองเล่นกันได้เลยตอนนี้อยู่ใน Play Store ไทย เราเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย